ก็ห่างหายไปหลายวัน ไปถ่ายหนังถ่ายละครอยู่ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะต้องมาสนทนาธรรมกัน <laughs> อย่าเรียกว่าสนทนาธรรมกันเลย นะ เล่าสู่กันฟัง เล่าเรื่องจริงอิงธรรมะ นะ ถ้าบอกว่าสนทนาธรรมเนี่ย มันไกลตัวไป <laughs> นะ ไกลตัวไปแล้วก็ทุกคนนี่ ถ้าพูดถึงสนทนาธรรมนี่จะหาวเลย เรื่องธรรมะ <laughs> เราก็พูดกันไปแบบ เออ มีสนุกสนานบ้างให้ผ่อนคลายอารมณ์สบายสบาย ทุกวันนี้เศรษฐกิจก็ ย่ำแย่อย่างที่พวกเราทราบกันดี แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านสังคม นะ รักโลภโกรธหลงนะ ตัณหาราคะพวกนี้ ถ้าเราไม่รู้จัก ปฏิบัติธรรม มีแต่ไปอ่านจำได้หมายรู้เพื่อไปสอบ ให้ได้ นะ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลย มุ่งอย่างเดียว เออ คาบคัมภีร์มาแบกคัมภีร์มา โต้เถียงโต้แย้งกันต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ ฉันได้อย่างนี้ฉันได้อย่างนั้น ถ้าออกอาการนี้แสดงว่าจิตไม่สงบ ไม่เคยฝึกจิตเลย เห็นไหม เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย ไม่อยากจะพูดทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้ว นะ โอ้ น่าละอาใจ พวกนี้นี่ดูออกฟับ อาจารย์นายถึงบอกว่า เมื่อเราฝึกจิตภาวนาให้จิตรวมลงนี่ มันจะมีความฉลาดขึ้น จะเกิดปัญญาขึ้น จิตเรานี่ถ้าถูกกำราบ ลงไป มันจะฉลาดขึ้น อมมองดู สัตว์โลกมนุษย์ กายทิพย์ทั้งหลายฟับเดียวมองออกว่า ดีชั่วยังไง ไม่ต้องไปท่องจำหรอก อืมคุณสมบัติของผู้ดีนู่นนี่นะไม่ต้องไปท่อง นะ อืมความประมาทมีอะไรบ้างนู่นนี่นั่น เออไปทำอะไรก็แล้วแต่ มัวแต่ไปท่องเฮ้ยผิดประมาทข้อไหนวะ เรามารวมฝึกจิตของเราให้ฉลาด ให้แยบคาย ให้มีปัญญา เอาจิตไปจับ ตรงไหนรู้ทันทีฟับ ไม่ไม่ไม่ต้องคุยให้ฝึกปฏิบัตินะจะได้รู้เองเห็นเอง สงสัยอะไรจิตไปจับปั๊บรู้เลยว่า บุคคลคนนี้มีพฤติกรรมยังไง นะ ต้องถึงขนาดนั้น บางท่านฝึกจนได้แบบ ระดับสูงนี่รู้แม้แต่ภาษาของ สัตว์ของนกของหนูมันคุยกัน <laughs> นะตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอก <laughs> สมัยอาจารย์นายฝึกอยู่นะ มันต้องฝึกแบบอุกฤษนะไม่ใช่ว่าลูบๆคำๆนะไปอ่านหนังสือ มา อืมสมัยพระพุทธองค์ก็ เริ่มฝึกเลยเริ่มฝึกเลยข้อหนึ่งพระพุทธองค์ท่าน ทรงออกผนวดนี่ ท่านสละทุกสิ่งทุกอย่างนี่ข้อหนึ่งนะ สละทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็รู้อยู่ว่า ท่านนี่เป็น ระดับสูงส่งมากนะเราก็ทราบอยู่นะท่านก็ยังสละ ออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสามข้อสี่ตามลำดับท่านก็ ตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เอง อันนี้ อะไรยศถาบรรดาศักดิ์อะไรต่างๆนานานี่ก็ยัง วิ่งเต้นกันไม่ว่าจะเป็น นักพรตนักบวช นะ บางคนก็ดีอยู่หรอกไปสอบเอาไปสอบเอาให้ได้ปริญญามหาปริญญาก็ดี อันนี้ไม่มีปัญหา ถ้าปฏิบัติได้ ด้วยยิ่งเก่ง คุมจิต ตัวเองให้อยู่ อย่าให้มี กิเลสตัณหา ราคะอะไรต่างๆต้องกดมันเอาไว้ทุกอย่างเลยต้องกดเอาไว้นะ รักก็อย่าให้รักมากให้พอประมาณรักโลภก็อย่าโลภมาก หลงก็อย่าให้มันหลงมากรักโลภโกรธหลงนะ โกรธนี่ก็อย่านั่น นะ อย่าให้มันมากแค่พอดีพอดีอะไรผิดอะไรถูกฝึกต้องฝึกจิตมันถึงจะอ่านออกถึงจะรู้มัวแต่ไป ท่อง นะ ไปพูดโต้วาทกรรมมีวาทกรรมตัวเองเอาออกมาอะไรเอออย่างงุ้นอย่างนี้ อ่ะ ใช่ไหม อืมเหมือนการเมืองนะ <laughs> มีแต่วาทกรรม อย่างงุ้นอย่างนี้ฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้รู้แล้วว่าจิตเป็นยังไง ถ้าคนจิตสงบนี่เขาจะ อ๋อก็ดูออกไม่อยากจะพูดนะเขาจะอยู่แบบนุ่มๆนิ่มๆเขาไม่สนใจอะไรหรอก นะ เห็นไหมล่ะมันวุ่นวาย <laughs> สังคมมันไม่ได้ฝึกจิตเลย จิตนี่อาจารย์นายก็เปรียบมันเหมือนเหมือนเป็นม้าพยศ หรือโคหรือโคถึกพวกนี้ จิตนี่มันเป็นอย่างนั้นนะ ก็ต้องกำลาบมันให้ได้ มันเหมือนลิงนั่นแหละนะผูกลิงมามาฝึกนี่ก็ต้อง จิตมันคิดไปโน่นไปนี่ต้องคุมให้มันได้ถ้าคุมไม่ได้นี่ สติแตก โลภโกรธหลงกามราคะกิเลสตัณหาก็กระเจิดกระเจิง มัวแต่อ่านท่องจำ สมัยพระพุทธองค์ท่านก็สอน จากอาการภาวนาได้จากการภาวนาของท่านการปฏิบัติ ท่านก็สอน ลูกศิษย์ลูกหาอย่างนั้นอย่างนี้ ต่อมาก็กลัวจะจำไม่ได้เพราะมีแต่คำพูดก็สลัก ลงใน หินอะไรก็แล้วแต่สลักมาก็ ต่อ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 มาก็เป็นพระไตรปิฎก นะ พระไตรปิฎก แล้วก็มาจนถึงปัจจุบันนี่ไม่ทราบว่า มันเหลือเท่าไหร่เป็นยังไงกี่เปอร์เซ็นต์ที่เป็นสัจจะความจริงจากพระโอษฐ์ของพระองค์ <laughs> ก็ไม่ทราบ ให้ไปศึกษาเอา ถ้า จะไปศึกษาพระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่นะอาจารย์นายเคยแนะนำแล้วว่า ให้ฝึกจิตให้มันสงบไม่ให้มันฟุ้งซ่านเราจะเรียนเข้าใจดีไม่ว่าจะเป็นทางโลกเรียนเคมีชีวะ นะคณิตศาสตร์อะไรก็แล้วแต่มันจะเข้าใจไวต้องฝึกจิต ให้มันสงบ นะไม่ใช่ว่าหลงไป กิเลสตัณหากามราคะวุ่นวายไปหมดวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะสาธุ